สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ thetabbiesworld Channel ค่ะสำหรับวิดีโอวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงความแตกต่างของ Wise กับ Payoneer ค่ะ มาดูกันว่า สอง แพลตฟอร์มนี้ต่างกันยังไง แล้วก็เหมาะกับใครนะคะสำหรับ Wise และ Payoneer เนี่ยทั้ง สอง อันเลยนะ เป็นบริษัทที่เป็นสถาบันการเงินที่ไม่ใช่ธนาคารนะคะ มีชื่อเสียงมาก แล้วก็มีความปลอดภัยในเรื่องของการโอนเงินมากๆนะคะ เขาให้บริการในเรื่องของการโอนเงินรับเงินสกุลเงินต่างประเทศเนาะ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่การรับเงินต่างสกุลเงินนะคะ ซึ่งจะเหมาะมากสำหรับใครที่เป็นฟรีแลนเซอร์หรือว่าใครที่จะต้องรับเงินจากต่างประเทศ ไม่ว่าจะรับเงินจากญาติพี่น้องแฟนหรือว่าลูกค้าที่อยู่ต่างประเทศเนาะ และในส่วนของวิดีโอนี้นะคะ เราจะพูดถึงการใช้งานส่วนบุคคลเนาะ ไม่ได้พูดถึงประเภทบัญชีบริษัทนะคะ เพราะถ้าเราจะใช้งานประเภทบัญชีบริษัทเนี่ยมันจะต้องมีการจดทะเบียนบริษัทเนาะ ซึ่งทัพทิมคิดว่าทุกคนน่าจะอยากรู้ในส่วนของส่วนบุคคลมากกว่านะคะอ่ะเริ่มต้นเลยนะคะ ความแตกต่างอันแรกก็คือในส่วนของประเภทบัญชีค่ะ ของ Payoneer เนี่ยเขาจะเน้นไปที่การทำธุรกิจซะส่วนใหญ่ค่ะ บัญชีหลักๆของเขาจะมีอยู่ สอง ประเภทนะคะ นั่นก็คือบัญชีแบบฟรีแลนเซอร์กับบัญชี Business ค่ะ ก็คือจดทะเบียนบริษัทนั่นเอง เราในส่วนของบุคคลทั่วไปเนี่ยเออจะถ้าสมมุติเราสมัครอะค่ะ ก็จะเป็นฟรีแลนเซอร์นะคะ เพราะว่าเขาจะถือว่าเราเป็นแบบฟรีแลนซ์ที่รับเงินจากลูกค้าต่างประเทศนั่นเอง หลักๆเลยก็คือคนที่โอนเงินให้เราเขามองว่าเป็นลูกค้านั่นเองนะคะ และตอนที่เราสมัครค่ะ เขาก็จะมีให้เลือกค่ะว่าเราจะสมัครเป็นแบบ เอ่อเป็นฟรีแลนเซอร์แบบไหน รับเงินจากไหนนะคะ ซึ่งเราสามารถเลือกเป็น not a registered freelancer or sole trader ได้เนาะ ก็คือไม่ได้ลงทะเบียนเป็นฟรีแลนซ์อะไร แต่ว่าก็คือรับเงินจากต่างประเทศ แล้วเขาก็จะมีให้เราเลือกอีกค่ะว่า รับเงินจากต่างประเทศเนี่ยรับช่องทางไหน เป็นแบบรับจากออนไลน์ Marketplace หรือเปล่า หรือว่า รับเป็นแบบ freelancer platform หรือว่าเป็น business clients นะคะ ก็ถ้าสมมุติเราเลือกว่ารับเงินจากพวก marketplace เขาก็จะให้เราเลือกอีกค่ะว่า marketplace ที่เราทำงานด้วยอ่ะเออเป็นเจ้าไหนอะไรอย่างนี้นะคะ เราตอบไปได้เลยค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเขาเก็บข้อมูลเฉยๆ อย่างเช่น รับจาก Adobe หรือเปล่า หรือว่า Airbnb หรือจะเป็น eBay หรือเว็บสต็อกอื่นๆ อะไรแบบนี้นะคะ อันนี้ก็สำหรับ Payoneer เนาะเขาจะมองว่าเราเป็นแบบว่าฟรีแลนเซอร์เนาะทำธุรกิจรับเงินจากลูกค้าอะไรแบบนี้นะคะ แต่จริงๆแล้วมันก็คือแบบบัญชีบุคคลทั่วไปค่ะสำหรับ Wise เนี่ยก็จะมีสองแบบเหมือนกัน ก็คือบัญชีแบบส่วนบุคคล บุคคลทั่วไป กับบัญชีแบบธุรกิจที่จะต้องจดทะเบียนบริษัทเนาะ ความแตกต่างมันมีนิดเดียวเองค่ะ ในส่วนของ Wise ที่เป็นบัญชีส่วนบุคคลเนี่ยเขาก็จะมองว่าเราก็เป็นบุคคลทั่วไปที่รับเงินจากต่างประเทศ อาจจะรับเงินจากลูกค้าก็ได้ หรืออาจจะรับเงินจากญาติพี่น้องจากแฟนก็ได้อะไรอย่างเงี้ย เออเขาก็ไม่ได้มองว่าเราเป็นแบบฟรีแลนเซอร์หรือทำธุรกิจอะไรนะคะอ่ะต่อไปมาพูดถึงเรื่องการรับเงินกันบ้าง ทั้งสองบริษัทเนี่ยมีฟีเจอร์เหมือนกันเลย นั่นก็คือเขาสามารถออกบัญชี local bank account detail ให้เราได้นะคะ ซึ่งมันจะคล้ายๆกันตรงที่ว่าเขาสามารถออกได้ประมาณ แปด หรือ เก้า สกุลเงินอะอย่างของ Payoneer ออกได้ เก้า สกุลเงินนะคะ ของ Wise เนี่ยออกได้ แปด สกุลเงิน ที่มันจะเป็นแบบ local bank account เลยนะ อย่างเช่นของอเมริกาใช่ไหมเราก็จะได้เลขบัญชีของอเมริกามาเลย หรือของยุโรปก็จะได้เลขบัญชีของยุโรปมาเลยแบบนี้นะคะ ซึ่งมันมีข้อดีตรงที่ว่าเรารับเงินจาก local จากคนในประเทศนั้นได้ อย่างเช่นเรามีลูกค้าเป็นคนอเมริกาแล้วเขาจะโอนเงินให้เราอย่างเงี้ย ถ้าเรามีเลขบัญชีของอเมริกาเขาก็สามารถโอนเงินจากธนาคารอเมริกาเข้าสู่เลขบัญชีอเมริกาของเราได้เลย ซึ่งลูกค้าก็จะไม่เสียค่าธรรมเนียมการโอนเนื่องจากว่ามันเป็นสกุลเงินเดียวกันถูกไหมลูกค้าเขาก็จะ happy มากกว่าถูกไหมคะ แต่ความแตกต่างอยู่ที่ว่าถึงแม้ว่า Payoneer เนี่ยจะสามารถเปิดได้ประมาณ เก้า สกุลเงิน เปิดเปิด local ได้ประมาณ เก้า สกุลเงินใช่ไหม แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าเราต้องรับเงินจากสกุลเงินอื่น ๆ ที่ไม่ได้อยู่ใน เก้า สกุลเงินที่สามารถเปิดของ Payoneer ได้อะค่ะ ก็คือจะสามารถรับได้เป็นแค่ของสกุลเงิน ยู เอส ดี อย่างเดียวก็คือจะเป็น Swift Transfer เนาะ ก็คือการโอนเงินโดยใช้ Swift Code นั่นเองนะคะ แต่เงินก้อนนั้นจะอยู่ในบัญชี ยู เอส ดี อย่างเดียวนะคะ ไม่สามารถรับเงินเป็นสกุลเงินต้นทางได้ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าสมมุติเรามีลูกค้าอยู่มาเลเซียอะไรอย่างเงี้ย แล้วอยากจะรับเงินมาเลใช่ไหมมี Payoneer เราให้เลขบัญชี ยู เอส ดี ไป เงินที่เข้าสู่ Payoneer เราจะอยู่ในบัญชี ยู เอส ดี เลยนะคะ จะเป็นสกุลเงิน ยู เอส ดี เลย ไม่ใช่ของมาเลเซียนริงกิตเนาะ ส่วนของ Wise นั้นนะคะ ถึงแม้ว่าเขาจะออก local bank account ได้อยู่ประมาณ แปด สกุลเงิน แต่ว่าสามารถรับเงินและโฮเงินได้มากกว่า สี่สิบ สกุลเงินค่ะ ก็คือเขาจะมีบัญชี จี บี พี นะคะของอังกฤษเนี่ย รับเป็นแบบ international transfer ได้ก็คือ Swift Code เหมือนกัน อ่ะ สมมุตินะ ถ้าเรามีลูกค้าเป็นคนมาเลยแล้วอยากจะโอนเงินให้เรา เราก็แค่ให้เลขบัญชีของ จี บี พี ไป ลูกค้าจากมาเลเนี่ย โอนเงินเข้า จี บี พี ของเราเป็นเอ่อมาเลเซียนริงกิตใช่ไหม เงินที่เราจะได้รับใน Wise เนี่ยจะเป็นสกุลเงินมาเลเซียนริงกิตเลยนะคะ จะไม่ได้อยู่ในบัญชี จี บี พี ของเรา อ่าเราจะถือมาเลเซียนริงกิตไว้เลยใน Wise นะคะ นั่นหมายความว่าถ้าเราใช้ Wise เนี่ยเราสามารถถือเงินสกุลเงินต้นทางได้หลากหลายสกุลเงินมากกว่านั่นเอง ซึ่งต่างจาก Payoneer เนาะ Payoneer จะถือได้เฉพาะสกุลเงินที่เขามีให้นะคะ แปดเก้า สกุลเงินที่ที่สามารถเปิดได้เนาะแต่ว่าในส่วนของการรับเงินเนี่ยนอกจากการโอนเงินอย่างเดียวแล้วเนี่ยก็จะมีการรับเงินโดยการออก invoice นะคะหรือว่าทำเป็น payment link ส่งไปให้ลูกค้าของ Wise เนาะทับทิมเคยทำวิดีโอสอนไว้แล้วนะคะเรื่องของการทำ payment link หรือการทำลิงก์รับเงินจากลูกค้าเนาะทั้ง Payoneer และ Wise สามารถทำได้เช่นเดียวกันแต่ว่าความแตกต่างคือวิธีการจ่ายเงินของลูกค้าค่ะของ Wise นะคะเมื่อลูกค้าได้รับลิงก์จ่ายเงินของเราแล้วเนี่ยลูกค้าสามารถจ่ายเงินโดยการนำเงินจาก Wise Balance ของลูกค้าโอนมาให้ Wise ของเราเนาะคือลูกค้ามี Wise อยู่แล้วหรือลูกค้าโอนเงินจากธนาคารต้นทางเข้าสู่บัญชี Wise ของเราค่ะ ก็คือจะได้อยู่สองแบบก็คือโอนเงินผ่านธนาคารกับเอาเงินใน Wise ที่ลูกค้ามีอยู่แล้วโอนเข้าสู่ Wise ของเรานั่นเองนะคะแต่ Payoneer ทำได้มากกว่านั้นค่ะก็คือลูกค้าสามารถโอนเงินจากบัญชี Payoneer ที่เขามีอยู่แล้วหรือลูกค้าสามารถโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารก็ได้รวมไปถึงลูกค้าสามารถจ่ายผ่านบัตรได้ด้วยเผื่อว่าลูกค้าไม่ได้มีเงินในบัญชีธนาคารใช่ไหมอยากจะใช้บัตรเครดิตในการจ่ายหรือว่าบัตรเดบิตในการจ่าย Payoneer สามารถรับเงินได้หมดเลยนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเรียกเก็บเงินจากลูกค้าถ้าใช้ Payoneer ลูกค้ามีตัวเลือกในการจ่ายเงินมากกว่านั่นเองนะคะต่อไปเรื่องของการถือเงินไว้ในบัญชีเนาะในไว้ใน balance ของ Wise กับไว้ใน balance ของ Payoneer นะคะก็อย่างที่พูดไว้ก็คือถือเงินไว้ในบัญชีใน balance ไว้ได้เหมือนกันเลยค่ะเอ่อของ Payoneer ก็คือมีบัญชีสกุลเงินไหนก็ถือไว้สกุลเงินนั้นส่วนของ Wise เนี่ยก็คือสามารถถือไว้ได้มากกว่า สี่สิบ สกุลเงินเนาะและนอกจากนี้นะคะมันจะมีฟังก์ชันในเรื่องของการ convert ก็คือการแลกเปลี่ยนสกุลเงินในบัญชีของตัวเองเนาะสำหรับ Wise นะคะถ้าเกิดว่าเรามีเงินอยู่ในบัญชี ยู เอส ดี เนี่ยแล้วเราอยากจะ convert เงินไปเป็นสกุลเงินยูโรเนี่ยเราสามารถกดเปลี่ยน convert เงินได้เลยนะคะอันนี้ทับทิมเคยทำวิดีโอสอนเอาไว้แล้วเช่นเดียวกันเนาะอยากจะเปลี่ยน ยู เอส ดี ไปเป็นไทยบาทแล้วถือไทยบาทเก็บไว้ก็ได้คือเปลี่ยนภายใน Wise ได้เลยนะคะแต่ว่าถ้าเป็นของ Payoneer เนี่ยจะไม่สามารถทำได้นะคะยกตัวอย่างเช่นว่าเรามีเงินสกุลเงิน ยู เอส ดี ในบัญชีของ Payoneer ใช่ไหมแล้วเราก็มีสกุลเงินยูโรอยู่ใน Payoneer ด้วยแต่ว่าเราไม่สามารถย้ายจาก ยู เอส ดี ไปเป็นยูโรได้นะคะถือสกุลเงินไหนก็คือถือสกุลเงินนั้นไว้เลยอันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะคะและนอกจากนี้มันก็จะมีเรื่องของการออกบัตรด้วยที่เป็นบัตรแข็งเวลาเอาไปไปใช้งานต่างประเทศอะไรอย่างนี้นะแต่ว่าจะไม่ขอพูดถึงรายละเอียดละกันเนื่องจากว่า คนไทยเราอะค่ะ ถ้าเป็นที่อยู่ไทยเราจะยังไม่สามารถขอออกบัตรแข็งได้ แต่ว่าถ้าใครอยู่ต่างประเทศที่อยู่ต่างประเทศอะไรเงี้ยก็คือขอได้นะ เพราะฉะนั้นวิดีโอนี้จะยังไม่พูดถึงบัตรเนาะ แต่จะบอกว่าทั้ง Wise และ Payoneer สามารถขอบัตรแข็งแล้วก็ Virtual Card ได้ก็คือบัตรที่เป็นดิจิตอลได้นะคะ ก็สำหรับใครที่อยู่ต่างประเทศก็อาจจะลองขอดูได้เนาะ ซึ่งก็มีค่าธรรมเนียมในการออกบัตรนะคะ ถ้าของ Wise ค่าธรรมเนียมการออกบัตรน่าจะอยู่ที่ประมาณ สี่ ยูโรนะคะ ไม่รวมค่าส่งบัตรไปที่บ้านนะ แต่ว่าของ Wise เนี่ยไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ จ่ายแค่ตอนออกบัตรเฉยๆ แต่ว่าของ Payoneer เนี่ยจะมีค่าธรรมเนียมรายปีด้วย ค่าธรรมเนียมบัตรรายปีของ Payoneer จะอยู่ที่ปีละ ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ยู เอส ดี ค่ะ พูดถึงค่าธรรมเนียมแล้วต่อไปเราก็มาพูดถึงค่าธรรมเนียมโดยรวมบ้างนะคะ ในการโอนเงินแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมีค่าธรรมเนียมอยู่สองอย่างนะคะ ก็คือค่าธรรมเนียมธนาคารกับอัตราแลกเปลี่ยนค่ะ ซึ่งบางทีถ้าใครใช้บัตรเครดิตในการโอนมันก็จะมีค่าธรรมเนียม การใช้บัตรเครดิตด้วยนะคะ ทีนี้ความแตกต่างมันจะอยู่ที่อัตราแลกเปลี่ยนอะ Payoneer เนี่ยจะใช้อัตราแลกเปลี่ยนเป็น real time exchange rate เนาะถ้าใครเคยไปที่ร้านแลกเงินหรือว่าธนาคารที่เขารับแลกเงินใช่ไหม เราจะเห็นบอร์ดแล้วก็มีตาราง อัตรารับซื้อกับอัตราขายใช่ไหมคะ อันนั้นแหละค่ะคือ real time real time exchange rate ที่ทางธนาคารเขารับ และ Payoneer ก็ใช้ rate นั้น แล้วก็บวกค่าธรรมเนียม ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่สำหรับ Wise เนี่ยจะใช้ mid market rate ก็คือ เอ่อเอาอัตราซื้อกับขายตรงที่เขามีอ่ะเอามาบวกกันแล้วหารสอง เออ เป็นค่าเฉลี่ยประมาณนี้นะ อันนี้อธิบายแบบง่ายๆ เพราะฉะนั้นอัตรา mid market rate ตรงนี้มันจะถูกกว่านิดนึง อืม แล้วก็จะมีค่าธรรมเนียมของ Wise น่าจะอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ ขึ้นอยู่กับสกุลเงินด้วยเนาะ อันนี้จะเป็นในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ซึ่งยังไม่รวมกับค่าธรรมเนียมธนาคารตอนที่เราโอนเงินแต่ละครั้งมันจะมีค่าธรรมเนียมธนาคารด้วย และนอกจากนี้นะคะ เอ่อค่าธรรมเนียมการใช้งานรายปีเนี่ยตอนนี้นะ ณ ตอนนี้ Wise ยังไม่มีการเก็บค่าธรรมเนียมการใช้งานอะไรทั้งนั้น สมัครก็สมัครฟรี แต่ว่าจะต้องมีการโอนเงินเข้าไปเปิดบัญชี แปดร้อยแปดสิบ บาท เพื่อเปิดบัญชี แต่ถ้าใครไม่โอน คุณก็จะมีแค่บัญชี Wise อยู่ แต่เราจะไม่ได้เลขบัญชีแบบ local bank account นะ เขาสมัครเฉยๆ ก็จะมีแค่บัญชี Wise ซึ่งสามารถใช้โอนเงินออกได้ แต่ถ้าต้องการที่จะรับเงินเราต้องเปิดบัญชีก่อน ก็คือโอนเงิน แปดร้อยแปดสิบ บาท เข้าไปเปิดบัญชี แล้วก็มีการยืนยันตัวตนให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ในส่วนของการใช้งานรายปีนะ ตอนนี้ยังไม่มีการเก็บเงินค่ะแต่ว่า Payoneer เนี่ยก็สมัครฟรีเช่นกันค่ะ ได้เลขบัญชีมาเลยนะคะ ไม่มีการโอนเงินอะไรเข้าไปเปิดบัญชีอะไรทั้งนั้น แต่ Payoneer เนี่ยถ้าเกิดว่าในแต่ละปีนะทั้งปีมีเงินเข้าไม่เกิน สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ สองพัน ยู เอส ดอลลาร์นะต่อปี คุณจะต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีค่ะ ปีละ ยี่สิบ เก้าจุดเก้าห้า ยู เอส ดี นะคะ ถ้าเกิดว่าทั้งปีเนี่ยเรามีเงินโอนเข้ามากกว่า สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ เราก็ไม่ต้องเสียค่าธรรมเนียมรายปีนะคะ ในส่วนของการถอนเงินเข้าไทย สมมุติเรามีเงินอยู่ใน Wise หรือมีเงินอยู่ใน Payoneer แล้วจะถอนเงินเข้าไทยที่เป็นชื่อบัญชีของเราเองที่มันตรงกับชื่อบัญชีของ Wise และ Payoneer นะ เอ่อ ถ้าเป็น Payoneer กดถอนเงินปุ๊บเนี่ย เอ่อ จะต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วันเงินถึงจะเข้าบัญชีธนาคารไทยนะคะ แต่ถ้าเป็น Wise เนี่ยเงินเข้าเลยทันทีภายในไม่เกิน หนึ่ง นาทีเข้าเลยทันทีนะคะ อันนี้ก็จะเป็นความแตกต่างเล็กๆน้อยๆ และในส่วนของความแตกต่างที่เห็นได้ชัดตอนนี้ก็คือว่าทาง Payoneer เนี่ยเขาโคกับ Marketplace หลายเจ้ามากๆ อย่างที่ใครอาจจะเคยเห็นเนาะที่แบบว่าไปสมัครเว็บไซต์ต่างๆ แล้วเขาบอกว่าให้ผูกบัญชี Payoneer ใช่ไหมคะ เนี่ยมันก็จะเป็นจุดแข็งของทาง Payoneer เขาก็คือเขาโคกับพวก Marketplace ต่างๆ ซึ่งถ้าเราไปสมัครเว็บไซต์นั้นแล้วเรามีบัญชี Payoneer ก็สามารถกดลิงก์กันได้เลยอะไรแบบนี้ แต่จริงๆแล้วอ่ะเอ่อถ้าเราสังเกตนะเว็บไซต์ต่างๆที่เขาให้เราโคกับ Payoneer ค่ะ เขาก็คือจะให้เราใส่เลขบัญชีธนาคารนั่นแหละ ส่วนใหญ่จะเป็นเลขบัญชี ยู เอส ดี นะคะ ซึ่งถ้าใครใช้ Wise เราสามารถเอาเลขบัญชี ยู เอส ดี ของ Wise ไปใส่ได้เช่นเดียวกัน การทำงานเหมือนกันเป๊ะเลยค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ทับทิมก็มองว่า เออก็คล้ายๆกันนะ ขอสรุปเรื่องความแตกต่างนิดนึงเนาะทั้งหมดทั้งมวลที่พูดมานะคะ จะเห็นว่า Wise เนี่ยจะสามารถรับเงินต่างสกุลเงินได้เยอะกว่า แล้วก็สามารถถือเงินสกุลเงินอื่นๆได้เยอะกว่านั่นเองนะคะ แต่ในส่วนของการรับเงินเนี่ยถ้าเป็นการโอนเงินจากบัญชีธนาคารสู่บัญชีธนาคารเนี่ยจะเหมือนกันเลยเนาะ แต่ถ้าเป็นการเรียกเก็บเงินจากลูกค้าส่งลิงก์ให้ลูกค้าจ่ายเงินเนี่ยเรื่องของตัวเลือกการจ่ายเงินนะคะ ทาง Payoneer เนี่ยจะมีตัวเลือกให้ลูกค้ามากกว่า ก็คือลูกค้าสามารถจ่ายผ่านบัตรได้นั่นเองนะคะ ทาง Wise เนี่ยจะยังไม่ได้ Wise นี่คือรับเงินจากการโอนเงินผ่านบัญชีธนาคาร หรือเงินจาก Wise Account เท่านั้นนะคะ ในส่วนของการ convert เงินภายในบัญชีของเราเอง Wise ทำได้มากกว่า สามารถตั้ง Auto Convert ได้ด้วยเผื่อว่าใครที่อยากจะทำกำไรเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างนี้เนาะก็คือ Wise สามารถทำตรงนี้ได้นะคะ และในส่วนของอัตราแลกเปลี่ยนเนี่ยทัพพิมมองว่าไม่ได้ต่างกันมากนัก มีค่าธรรมเนียม ซึ่งก็อาจจะมีความแตกต่างเล็กๆน้อยๆนะคะ ไม่ได้ต่างมาก แต่ถ้าความรู้สึกทัพพิมทัพพิมก็ยังรู้สึกว่า Wise ค่าธรรมเนียมถูกกว่า แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นทุกครั้งที่ก่อนที่เราจะโอนเงินนะคะ เขาจะมีค่าธรรมเนียมบอกอยู่แล้วว่า เราจะต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ แล้วก็ผู้รับจะได้รับเงินเท่าไหร่นะคะ ก็ลองกดกดดูก็ได้ยังไม่ต้องโอนก็ได้นะทุกคน ในส่วนของค่าธรรมเนียมการใช้งานเนี่ยสมัครฟรีทั้งสองอันเลยนะคะ แต่ว่า Wise เนี่ยจะต้องโอนเงิน แปดร้อยแปดสิบ บาทเข้าไปเพื่อเปิดบัญชีธนาคารเนาะ แต่ว่าไม่มีค่าธรรมเนียมรายปีนะตอนนี้นะคะ ส่วน Payoneer เนี่ยถ้าใช้งานเงินเข้าไม่ถึง สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อปี ก็จะมีค่าธรรมเนียมรายปี ยี่สิบเก้าจุดเก้าห้า ยู เอส ดอลลาร์นั่นเองนะคะ และอีกอย่างหนึ่งก็คือการถอนเงินเข้าบัญชีไทยเนาะ เออ ถ้าใช้ Wise เนี่ยจะได้รับเงินแทบจะทันทีเลยนะคะ ส่วน Payoneer จะต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง วัน แล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะ เรื่องของ Support นะคะ การติดต่อ Support เวลาแบบเรามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ย จากประสบการณ์ส่วนตัวทับทิมรู้สึกว่าทาง Support Wise เขาตอบเร็วกว่า เราติดต่อทาง Support ได้ง่ายกว่า Payoneer นะคะ อ่ะ อันนี้ก็จะเป็นมาจากประสบการณ์ส่วนตัวทับทิมละกัน ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะคะทุกคน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ทับทิมด้วยนะคะ อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะ เจอกันใหม่วิดีโอถัดไปค่ะ สวัสดีค่ะ